โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นเดี๋ยวมาปูนมอง
เพิ่น
พญานาคครับผม
โอ้ท่านพระครูเนาะ
พระมหาธีรพรสุธีโรเจ้าอาวาสวัดศรีมงคล
โอ้ โอเค เจ้าอาวาสเจ้าขา อันมาเล่าว่าน้องปอนนี่ครอบครัวนี่ มีแม่อุปถัมภ์ มีแม่อุปถัมภ์ส่งเขาเรียนนี่นะปอนนี่นะครอบครัวนี่มาหลายเดือนแล้วล่ะเจ้าค่ะ ก็เลยมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังนำเจ้าค่ะ ว่าเขาอั่นฝากว่าถ้าเขามาวัดมาว่าก็บอกให้เขาอั่น เป็นคนดีให้แน่เด้อเจ้าค่ะซึ่งซึ่ง
มันเคยบวชอยู่มันเคยบวชอยู่
โอ้เคยบวชเคยบวชเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สามสี่ปีปีมั้ง
โอ้
มันรู้จักความอยู่ดอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ พระอาจารย์นั่นอันการันตีว่ายังหูจักความอยู่เนาะ
ความ
อีโตนผู้หาเงินมาส่งน่ะเจ้าค่ะ เฮาก็บ่เท่าใดดอกผู้หาเงินมาส่งน่ะเจ้าค่ะ ก็เลยมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังเจ้าค่ะ ท่านเจ้าอาวาสฟัง
มาได้เดือนบ่
ค่ะ
ตั้งใจเรียนอยู่บ่ล่ะ
เออ
เรียนเออ
มามอบทุกเดือน
สม สมสมกับพระเจ้า
แม่น
คำสู้เด้ออย่าไปเกเรเด้อ ตั้งใจ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
เคยเรียนอยู่พอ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 แนะนำได้อยู่
เจ้าค่ะ <coughs> จังใดก็ฝากอันครอบครัวนี่เบิ่งแยงเนี่ยค่ะให้ซอยกันเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ก็เป็นหลานแหละ
เทศเทศเทศค่ะบ่แม่นให้ถ้าแม่พออ่อนี่ให้
ไม่ว่าค่ายโลด
<laughs> เจ้าค่ะ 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 ก็ให้อันอันอันกำนันมาเป็นพยานพร้อม เจ้าค่ะ
จ้า
สาธุ เจ้าค่ะ สาธุลูก สาธุ สาธุ
เฮ็ดติดแต่ยาก็พอล่ะ
บ่ติด